มาเสียเที่ยวเลย สามีพามาเที่ยวป่า เก็บกระเทียม กระเทียมก็บ่มี ก็เลยต้องกลับบ้าน ไฮ แค่นี้นะคะ บายบายค่ะ กลับบ้านกัน ไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเทียมกันเนาะ เนาะจอนเนาะ หนาวไหม หนาวเนาะวันนี้เนาะ มื้อนี้ดูแดดแจ่มนะ แดดงามค่ะ ไปเก็บกระเทียมกันเนาะ ไป เราว่าเราสิมาเก็บกระเทียมนะนี่นะ หิมะยังบ่ทันได้เบิดเลย หิมะยังบ่ละลายเลย โอ้ย มันสิได้เก็บ มันสิมีอยู่บ่นี่กระเทียมนี่ ไปเบิ่งกันเนาะ มีรถผู้ใดเข้ามาแล้วเนี่ย มีรถเฮาเข้ามาคันเดียวเลยนะนี่นะ บ่มีรถผู้ใดเข้ามาเลย สิมีบ่เนี่ย มีบ่มีก็ไปลองเบิ่งนะ เพื่อนทางไปยากมาก เบิ่งเบิ่ง ทางไปยากแฮงเลยเด้อ ถ้าบ่แม่น four wheel drive นี่ ไปบ่ได้เลยเด้นี่นะ
Tried to go down a four-wheel road.
โอ้ เบิ่งเลย
It's still working four-wheel drive, so.
อ๋อ ทางมีแต่หิมะเลย ป๊าด ดีครับ ดีก็ดีครับ บ่ดีก็สลายเลยเด้นี่นะ
We slip over into there, we're screwed. Walking.
ป๊าด
I wish I didn't do this. All for your goddamn garlic.
เบิ่งเลย ทางไปยากแฮง
Oh, I tell you, I'm surprised it made it around there. Oh, God.
Oh my God.
Like we don't, if we survive, we don't get killed going up the side of this thing.
เบิ่งเลย
It's the worst of it.
มาลำบากก็ลำบากมากเลย เออ
It's hard to stop sliding.
เบิ่งเลย เบิ่งทาง เออ
Look at that. That's beautiful. Love that land up here.
Careful นะจอห์น when go back he slide.
Yeah. Well, this isn't as bad as the other way,
อือหื
if you remember.
อ ป๊าดเบิ่งหิมะท่วมภูเขาเหล่ากา ขับรถมาเที่ยวป่า ทางลำบากแฮง มาเลยมีรถเฮามาคนเดียว เบิ่งบ่มีผู้ใดกล้าเข้ามาเลยเด้นี่ เพราะว่ามันมีแต่หิมะ ดีบ่ดีถ้าแม่นอันนี้ทาง ติดลมอยู่นี่ก็ตายละ สัญญาณก็บ่มีได้นี่นะ สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มี ฮะ ถอยหลังก็บ่ได้ ได้อย่างเดียวแต่ไปหน้าเรื่อยๆนะนี่ เป็นจั่งซี้ก็แย่อยู่ นี่ก็ยังบ่ทันมีอีหยังเลย บ่ทันมีอีหยังขึ้นแล้ว เพราะว่ายังหิมะถมทับถมอยู่ เนาะ สรุปแล้วยังบ่ทันได้มีอีหยัง บ่ทันได้มีอีหยังขึ้นเลย เบิ่งเห็นบ่ หญ้าเยยยังบ่ทันมีเลย กระเทียมก็บ่เห็น บ่มี นะ ยังบ่ทันขึ้นเลย มีแต่หิมะ หิมะเต็มเลย โอ้ พุ้นน่ะ หิมะ หิมะทั้งนั้นเลย นะ สรุปแล้ว มาเสียเที่ยว แต่ก็บ่เสียเที่ยวดอก ต่างมาเที่ยวนำ ขับรถมาเล่นเรื่อยๆ เนาะ นั่นเด้ เอามื้อหน้าอาจจะเดือนหน้าก็ได้ นั่นแหละ หิมะเบิด สงกรานต์ นั่นแหละ <laughs> แปนเติร์ดเลยบ่มีอีหยัง หญ้ายังมันขึ้นเลย บ่มีหญ้ามีหยังเลย นั่นแหละ มีแต่หิมะ โอเค สันก็กลับบ้านเนาะ ไป จอน ทางสิกลับเมือเฮือน กลับแล้ว กลับแล้ว เมือ กระเทียมบ่มีจักต้น มีแต่หิมะอันตัว เออ เนาะ หิมะเต็มเลย <laughs> เออ แนมไปทางไหนมีแต่หิมะ บ่มีรถคนมาเลย บ่มีผู้ใดกล้ามา เพราะมันเต็มแต่หิมะเนาะ ใกล้ละ ใกล้ถึงทางออกละ โอ้ หิมะร่วงลงมา ถึงแล้ว ถึงทางแยกออกละ นั่นเด้ เลี้ยวออกไป เลี้ยวออกไป นั่นเด้ ทางออกถึงมีบ้านคนละ บ้านคนละ เราก็ดีใจละ ออกมาได้แล้ว โอเค บายบาย กลับบ้าน บาย มาเสียเที่ยวเลย สามีพามาเที่ยวป่า เก็บกระเทียม กระเทียมก็บ่มี ก็เลยต้องกลับบ้าน ไฮ แค่นี้นะคะ บายบายค่ะ กลับบ้านกัน ไป